ครับผม สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ได้ติดตามการดูคลิป การแนะนำขับรถ ก็ตอนนี้ฮะก็สิ่งที่ว่าทำไปก็คือให้เป็นตัวอย่าง ที่ว่า แนะนำความปลอดภัยหรือว่าให้ระแวดระวังในสิ่งที่ว่าผมทำคลิป แต่ครั้นี้ก็ เริ่มจะเข้าสู่เทศกาลการกลับบ้านนะ เป็น ก็จะเป็นความสุขของเทศกาลที่ว่าได้กลับบ้านกันหาญาติพี่น้องหาครอบครัวนะฮะ คนต่างจังหวัดหรือคนในจังหวัดที่ว่าจะต้องเดินทางสัญจรส่วนใหญ่แล้วก็คือการสัญจรด้วยรถนะครับ อันนี้ก็ นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ ไม่ว่าจะอยู่บนท้องถนนไม่ว่าจะเดินหรือไม่ว่าจะขับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถปิกอัพรถ ใหญ่รถเล็ก ก็ยังไงก็คืออุบัติเหตุอะครับผม ก็อันนี้ก็เลยเหมือนว่าอยากจะทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาว่า ขอกำลังใจแล้วก็ขอการแชร์เพื่ออยากให้เป็น จิตสาธารณะฮะ <laughs> อยากจะทำคลิปให้คนได้รู้กันทั่วๆไปคนที่รู้แล้วก็อย่างที่ว่าครับรู้แล้วก็ฟังเอาไว้เป็นประสบการณ์ฮะแต่ก็คนที่ไม่รู้หรือยังไม่ค่อยเข้าใจบนท้องถนนสักเท่าไหร่ก็ อยากจะให้ แชร์กันต่อๆไปเพื่อว่าเป็น สิ่งที่ว่าคนอื่นยังไม่รู้ก็จะได้รู้ๆกันทั่วๆไปเพราะว่า ปีใหม่ครับ ของคนไทยก็ จะกลับบ้านกลับอะไรก็ต้องใช้ยวดยานพาหนะในการเดินทางนะครับผมอันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าก็อยากจะทำคลิปตัวเนี้ย ให้เข้าใจคล้ายๆกันให้เข้าใจเหมือนๆกันว่าลักษณะของการขับรถ คือถามว่าไงเดินทางการเดินทางกลับบ้านในทางไกลแน่นอนฮะยังไงความเร็วมีแน่ เรื่องการสังสรรค์มีแน่นะฮะก็เลยเหมือนกับว่า ก็อยากจะเป็นไปได้ก็อยากจะ เชิญชวนครับเชิญชวนผู้มีประสบการณ์นะฮะ ช่วยกันแชร์แล้วก็ ช่วยกัน ส่งความคิดเห็นนะฮะ ก็ผมจะได้ ดูแนวทางที่ว่า ของแต่ละบุคคลที่ว่ามีความชื่นชอบแบบไหนยังไงเพราะว่าการขับรถนะฮะ มันสามารถเกิดได้ทุกเมื่อความผิดพลาดนะฮะอันนี้เรายังไม่รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องว่าเรากินเหล้าเมายานะฮะยังไม่รวม เกี่ยวกับเรื่องแค่ว่าความประมาทหรือความ เลินเล่อของการใช้ ตัวรถนะฮะ ก็เลย มีความอยากจะเชิญชวน ที่ว่า คนที่ว่ามากประสบการณ์หรือมีฝีมืออะไรก็ต่างก็อยากจะเชิญชวน สร้าง ความคิดเห็นหรือส่งความคิดเห็น หรือทำยังไงก็ได้ฮะที่ว่า มาสร้างโครงการนี้ด้วยกัน ก่อนที่ว่าจะถึงปีใหม่ของคนไทยเรานะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่รู้อย่างที่ทราบคนไทยเราส่วนใหญ่ก็คือนะฮะก็คือใช้รถ อันนี้ก็เลยเหมือนกับว่า ก็อยากจะเชิญชวนท่านแต่ละทุกคนเลยครับผม พวกเราฮะเรารวมตัวกันได้นะฮะ <laughs> เพราะเรา ถามว่าเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยนานพอตัวแล้ว ส่วนใหญ่แล้วพอถึงเทศกาลทีอะไรทีก็คือจัดรณรงค์ตั้งด่านอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วผมว่า อยากจะเชิญชวน ทำซะ แต่เนิ่นๆ เราจะได้รู้และจะได้เตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะ เพราะไม่งั้นพอไปใกล้ๆความอย่างที่บอกว่าความชำนิชำนาญนะฮะมันต้องฝึกฝนครับถ้าเราไม่ได้เกิดความเข้าใจ แล้วนี้เราจะมานั่งคิดตอนที่เราขับรถ มันก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ ก็ ปีใหม่นี้ของคนไทยนะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ อย่างน้อยฮะการเดินทางในระยะทางไกลๆมากๆก็เป็นไปได้ครับ มีคนขับมากกว่า คนสองคนขึ้นไปมันก็จะดีฮะอย่างน้อยก็สองคนขึ้นไปก็จะดี เพราะว่ายิ่งขับทางไกลเท่าไหร่มัน ครับสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งอะครับ จะให้ขับรถหรือจะมากฝีมือประสบการณ์แค่ไหนแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือ ในช่วงภาวะของรถที่ว่าเยอะมากมาย นะฮะ มันก็จะเกิดชั่วโมงการขับขัน ตรงนี้ถ้าว่าเป็นไปได้ก็ช่วยกันดูแล เพื่อร่วมทางเดียวกันได้นะฮะ ประโยชน์ที่ว่า แต่ละฝ่ายที่ว่าจะได้รับผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีความเข้าใจ เกี่ยวเรื่องการใช้รถใช้ถนนหรือมองทีท่าของการใช้รถ ใช้ถนน เข้าใจมากพอ เราก็จะมี ทักษะในการขับรถบนท้องถนนมากขึ้นครับ ส่วนใหญ่แล้วรถใหญ่ ไม่ใช่ว่าเขาขาดประสบการณ์ฮะเขาขาดระยะของการ ที่ว่าขับรถ เพราะว่ารถเล็กหรือรถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจว่ารถใหญ่ต้องใช้ระยะในการ ตีวง พูดภาษาบ้านๆก็คือการตีวงตีโค้ง นะ ถ้าว่าพูดเป็นลักษณะของ ทางการหน่อยก็คือการให้ระยะของตัวรถนะฮะ แต่เนี้ยถ้าถามว่าถ้าเราไม่มีทักษะและเราไม่มีความเข้าใจเลย แล้วจะให้เรามาขับรถ มันก็ขับแบบเก้ๆกังๆขวางๆอะฮะ เลยคราวนี้ก็เลยเหมือนว่าก็ระยะคืออะไรอะฮะก็เพราะไม่รู้อะไม่มี ความเข้าใจ อันนี้ที่ว่าผมทำคลิปไป 3-4 คลิปเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ยก็คืออยากจะ ให้เห็นบนให้เห็นเพศภัยบนท้องถนน ส่วนใหญ่ก็คือคนที่ว่ามากประสบการณ์หรือว่าเขาอยู่บนท้องถนนเป็นประจำเขาก็จะมองเห็นอยู่แล้วอะ แต่สิ่งที่ว่า คนที่ว่าเพิ่ง ขับรถเป็นใหม่ๆหรือว่าเป็นไม่ได้นานตรงนี้ อยากให้แชร์อยากให้รับให้รู้กันนะครับคนที่ว่าขับ มีความรู้มากพออยู่แล้วก็อย่าคิดว่าเอ้ยเรารู้แล้ว ก็รู้แล้วจะบอกทำไม <laughs> อันนี้ แบ่งปันให้กับผู้ไม่รู้ครับ ส่วนคนที่ว่าไม่รู้ก็ช่วยแบ่งปันกับคนที่ว่า ต่อไปนะฮะเพราะว่าการเดินทางครับอย่างที่บอกว่ายุคสมัยนี้คือการเดินทางก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้รถส่วนบุคคลกันนะฮะส่วนตัวฮะ ก็ส่วนใหญ่แล้วพอยิ่งการเดินทางของช่วงเทศกาล ก็จะเป็นในแนวทางที่ว่าใช้รถ ในการเดินทางส่วนใหญ่ ส่วนลองถามว่าเอาการเดินทางที่ว่าไม่ให้ใช้รถ ติดขัดแออัดจนมากเกินไปก็คือใช้ การขนส่งนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนส่วนใหญ่ถ้ามีรถแล้วก็อยากจะใช้รถตัวเองนะครับ เพราะว่าถามว่าไงซื้อรถแสดงว่าต้องมีคนนะฮะ มีคนที่ว่าจะขึ้นไปได้หลายๆคน เพราะว่าบ้านคงน่าอยู่ทางเดียวกันอยู่แล้วก็เลยต้องใช้รถในการ เดินทางนะฮะอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผมเพราะว่าหน้าปกผมก็คือ อยากให้ช่วยกันกดแชร์ฮะไม่อยากให้กดผ่านนะครับผม อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนเพราะว่าผมอยากจะทำคลิปนี้ก่อนที่ว่าจะเข้าสู่เทศกาล ก็อยากจะ พูดอย่างเงี้ยให้เข้าใจกัน นะครับ อยากจะพูดให้เข้าใจทั้งว่าคนใหม่คนเก่าหรือมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์อะไรผมไม่สามารถรู้ได้ และผมก็ไม่ได้สามารถที่ว่าจะทำให้คนที่ว่า ชอบใจผมได้ทุกคนเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะอย่างที่บอกครับอยากให้ช่วยกันแบ่งปันครับผม พอถามว่าไง เราก็สูญเสียขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะเกี่ยวเรื่องโควิด ถ้าว่ามันจะมีอะไรที่ว่าเราพอจะแบ่งปันกันได้ผมก็อยากจะให้ช่วยกันแชร์ นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ รุ่นพี่ๆหรือพรรคพวกกัน หรือพวกกันไม่ว่าเราท่านนะฮะ ช่วยกันได้ส่ง ความคิดเห็นมานะครับ ถ้ามีตรงไหนที่ว่าผมมองแล้วว่า รีบเร่งทำได้และหมู่มากต้องการใช้ผมก็ถ้าทำได้ผมก็จะรีบทำเลยนะครับเพราะอันนี้ก็เหลือเวลากันไม่นานแล้ว ก็เลยเหมือนกับว่าวันนี้ก็เลยไม่ได้มีคลิปอะไร ก็แค่ว่า อยากจะมาทำแล้วก็คืออยากจะคุยกันสรุปผลของ การขับรถนะฮะก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้ฟังกันแล้วได้อะไร ครับผมเป็นอะไรก็ตามที่ว่า อยากจะชี้แนะหรืออยากจะถามอะไรมากกว่านี้หรือเพิ่มเติมอะไรมากกว่านี้ถ้าเป็นไปได้แล้วผมหาข้อมูลได้นะฮะก็อยากจะรีบเร่ง ก่อนที่ว่าจะเข้าช่วงเทศกาลเพราะว่า ผมมองว่า จะบอกว่าเป็นโครงการแหมคนเดียวก็คงจะสร้างโครงการได้ยากครับอันนี้ก็มีลูกมือก็คือ ลูกๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ คันตัวเองจะไปตัดไปต่ออะไรมากมายก็อาจ จะต้องใช้เวลาแต่ครั้นี้ก็คงจะไม่เท่าทันกับสิ่งที่ว่าสูญเสีย สิ่งใดก็ตามครับ ผม รีบตัดคลิปรีบทำคลิปในครั้งนี้ก็คือเจตนาของผมก็คือมีอยู่แค่ว่าก็เดี๋ยวจะเข้าสู่เทศกาลช่วง สงกรานต์ปีใหม่ไทย ก็ยังไงจะต้องใช้รถใช้ถนนกันมากมายก็ยังไงก็จะขอ การร่วมมือ ช่วยกันแชร์ช่วยกัน ออกความคิดเห็นกันมานะครับเพราะว่า มันไม่มีใครช่วยเราได้ก็นอกจากตัวเราเองเนี่ยครับช่วยตัวเรากันเองผมก็มีประสบการณ์ตรงไหนก็ แบ่งได้ พอที่ว่าจะเอาไปใช้ได้ทำได้ผมก็อยากจะรีบให้เลยครับเพราะว่า อยากให้เดินทางปลอดภัยในช่วงสงกรานต์นี้ ไม่รู้ว่าเป็นการเตรียมการที่ว่าไอ้นี่เกินไปไหมแต่ถ้าถามสำหรับผมแล้วผมมองว่าสำหรับผู้ที่ว่าขับรถยัง ไม่ เจนสภาพถนน ก็อาจจะ มีความลำบากเพราะว่ารถ มันก็จะมากเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ประกอบ เกี่ยวกับ ถนนที่ยังทำแล้วก็ยังไม่เสร็จหรือมีสิ่งกีดขวางบนเส้นถนนจราจรหรือไฟอาจยังไม่สว่าง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาของ คนที่ขับรถใหม่ๆเพราะว่าไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็เลยจะกลายเป็นว่ารถติดขัดบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้ก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เราก็จะช่วยชี้แนะนำ นะครับผม ตรงไหนที่ว่าทำแล้วมันจะดีต่อพวกเรา ผมว่าเราน่าจะร่วมมือช่วยกันทำได้นะครับยังไงก็ นะฮะสุดท้ายนี้ก็อยากจะ เชิญชวนเลยครับ ไม่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องที่ว่ามีประสบการณ์มากมายแค่ไหน ถ้าแบ่งปันกันได้ อยากให้ช่วยกันแบ่งปันนะครับ แล้วก็คนที่ว่ารับฟังอยู่ถ้าเป็นไปได้นะฮะก็ช่วยกันแชร์ออกไปให้มากๆครับ ให้มากๆ แล้วจะได้มาคุยกันในแนวทางเดียวกัน ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองครับ อยู่บนท้องถนนแล้วคือตัวพวกเราเองทั้งนั้น ยังไงก็ช่วย ฝากกดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม